แพ้
ไม่แบบ
ไม่เลย
เลย
ทำไมภาษา
เออมันลง
โจกี้เหรอ
เรา
ส่วนมากไม่มีใครกินหรอกมีเราชอบกิน
ปรับปรับแล้วเหรอ
เรา
นี่นี่เขาปรับแล้วมั้ง
แต่ถ้าพวกดิบดิบ
ปรับได้
ปรับ
มันแบบ
ไม่เอาหรือว่ามัน
อะไรเอ่ยก็ได้
ปรับให้ลมมันเบากว่านี้
อันนี้
อันนี้
เบาสุดแล้ว
แสดงว่าสุชาติไม่แข็งแรง
สิบแปดเหรอ
สิบแปดเอายี่สิบสี่เนาะ
โอ้ ยี่สิบ
เอายี่สิบสี่
เห็นใจคนสมองบางหน่อย
พยายามหัวมาใส่แล้ว
ใช่ลืมไป เดี๋ยวไปเอาที่รถเลย
เอ๊ะไอ้ไอ้ตัวตัวนั้นน่ะเราเลือกเลือกไปเอาหมวก
อ่า
ใช่เลือกไปแล้วอย่าให้ลง
โอเค
กันว่าเฮ้ยของเรายังเป็นน้อยเอามาเยียวยาเองดีกว่า มันมันมันเยอะเกินไปคือ
เคยจัดกิจกรรม
ระดับมันเยอะเกินมันทำให้ไม่ไหว
อะ คือลูกเราก็ไม่กินลูกเราก็กินเยอะเราก็คอยห้าม เราก็บอกว่าเราห้ามลูกเราปุ๊บเจ๊พอต้องหยุดทุกคนพ่อแม่ผู้ปกครองหันพับคือมองเราเป็นนางมารร้ายว่าลูกอยากกินลูกกินอร่อยอร่อยทำไมให้ลูกหยุดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะลูกของเขาเนี่ยโอ้จะต้องป้อนแล้วป้อนอีกต้องเดินตามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็กินกินเยอะๆเลยอ๋ออ๋อ
เราก็กลัวลูกเราอ่ะอ้วนแบบแล้วมันกินไม่ได้ไงเพราะเด็กพวกนี้อ่ะเขาเลี้ยงกันว่าถ้าร้องหรือว่างอแง อะไรนะ ไอ้เล
เละเละ
เลเป๊ปซี่เลเป๊ปซี่ต้องถืออยู่อย่างนี้พอร้องแอะทีมันก็กินกินแล้วแต่ละคนนะอ้วนร้อยกว่าโล
อ๋อ อ๋อ
แต่
อายุไม่ได้ร้อยกว่าโลนะ
แล้วมันเหมือนบางทีก็เข้าใจนะพ่อแม่ก็ยุ่งใช่ไหมเอาลูกงอแงก็เอาเลยไป
พอขึ้นแล้วลงบางทีพ่อก็ต้องให้
กินไป ก็ทำงาน
ไปจัดการให้มัน
ร้องอีกเอาเขาก็ไปบ่น
เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเอาไหนก็ได้ให้อะไรก็ได้ให้มันเงียบ
ทีนี้พอไปบ่อยๆทุกวัน เด็กมันโง่ยังไงก็เรียนรู้อะ ถ้าอยากกินเมื่อไหร่ต้อง
ถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บ
ถ้าอยากกิน
ได้
เรียกร้องเรียกร้อง
เมื่อไหร่ เอ่อต้องเรียกร้องด้วยวิธีนี้ถึงจะได้
ลูกเราก็เป็นเดินเดินผ่านร้านขนมนะ
แย่ แย่เอ
ต้องแวะทุกวัน
เอเด็กคนนี้แม่กินเลยอเมริกาเค
ถ้าไม่แวะนั่งอยู่ตรงนั้นเลยไม่ยอมเดินเลย
เอฟซี โอ้โหแม่งกูเรียก
ถ้าไม่เดิน
ตั้งตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่ห้าหกขวบนะ
ไม่ตายโอ้โหเดี๋ยวมันโดนตบหน้าตบที
ของเราเดินเข้าบ้านไปเลยอยาก
ก็
คนโดนแผลกิน
นั่งตรงนั้นก็นั่งไป
เลย
เออไม่ใช่ว่าวันไหนก็ต้องได้
ช่วงนั้นเหนื่อยกันมากเลยนะ
ใช่ อืม
โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ตอนหลังไม่ได้เลย
สอนลูก
ผมหักดิบเลย
ทีละคำ
ไว้เจอกันใหม่
เจอกันรอบหน้า บอกอะไรครั้งที่หนึ่งกลุ่มครับ
ใช้ใช้กลุ่มอะไร
อันนี้มาอ่ะ
แกงต่อ
ขอบคุณมากพี่
โอ้โห
อ่ะ
เออ ฮะ
โอ้
โอ้ยพี่
แจกทองเลยนะ แพง
ผมไปทำแหวนไปเยอะเลย
มาดามเพชร มาดามเพชรเจอกันแล้วเฮงๆเนาะขอบคุณค่ะ
จะเปลี่ยนชื่อกลุ่มเหรอกลุ่มเดิมก็ดีแล้วนะ
ว่า
มีมีเตรียม
อ่า
กลุ่มเพื่อนเสียง
เออเดิน
เพื่อนเสียงครั้งที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ นี่อะไรทองคำเหรอ ทองคำเอากัน
เอาจริงจัง
ปกติ